เฮ็ดหยังต่ำเฮ็ดหยังต่ำ
ทุ่มป้าไปว่าเครื่องตันเลย
นี่
ถ้ามันทีได้เพราะสามตัวเพราะ
เครื่องของตันนั่นบ่
คุณนี่คือกองตันยืน
เครื่องของตันนู่นได้เครื่องของตันนู่นได้
นั่นตัน ตันขวบ
ว้าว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 หมอนี่เป็น เป็นอีกคนที่หมานครับหมอนี่ไปน้องไหนหมานน้องนั่นเด้อต่ำนี่บ่เป็นธรรมดาเด้ ห่วย แต่พ่อว่าเด้อคนอีหยังมันเต็มหัว อู้ นี่ บ้านผมเอิ้นบักขามแปรครับไทยขอนแก่นเอิ้นบักขามแปร ไทยอุบลเอิ้นบัก ขามเทศ ไทยร้อยเอ็ดเอิ้นหยังดำ ฮะ ขามขอ โอ้ไทยร้อยเอ็ดเอิ้นขามขอครับเอิ้นบ่คือกันเด้ครับ ต้นเดียวกันหมากเดียวกัน แต่ว่าเอิ้นบ่คือกันครับ
ขามเทศ
นี่ ไทยอุบลพนครพนมเอิ้นขามเทศครับ
ขามเทศครับ
ไทยขอนแก่นเอิ้นขามแปร ไทยร้อยเอ็ดเอิ้นขาม ขามขอ
ไม่ไม่ปล่อยมันเลยจะพอเอา
อื้อ
จะไปเอามันออก
มันอุ้มไปเลยครับ มันจะอุ้มขึ้นไปเลยเดี๋ยวนี้
แต่ว่าผมเสียวขึ้นได้บ่เดี๋ยว
นี่ดอกนี่ ดอกนี่สิเป็นจังได
ขาดเบิดแล้วแค่แนวว่าเป็นแหผม ขาดเบิดแล้วแค่แนวว่าเป็นแหผม
ขาดบ่เดี๋ยวนี้ มาลุ้นกันครับว่า เสี้ยนต่ำจะเอาขึ้นได้หลายปานใด ครับแหบางๆ ขาดแน่ค่าแน่ สร้างหัวมัน
อะไร เออปล่อยมันนั่นแหละให้มันอยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวค่อยควม ปลามอยู่ในไม้แหละ
ตั้มร้อยเอ็ด โอ้ยเต็ดออกกับพวกนั้นตั้ม ขาดแล้ว ขาดกระสิหลายครับเดี๋ยวนี้ครับ
ปลาตะเพียนไหลดีแต่มันออกไปกับไหล
เดี๋ยวเอาตรงนู้นชักดอกก่อน อาจจะจังอยู่
ปลาดูดปลาดูด
ตรงนี้มันไม่มีใครแล้วเขาไม่มานี่เขาไปนู่นกันหมด
เขานี้หมดแล้ว
เอ้ยลง
เอาเด้อตามตรงนี้
เดี๋ยวสิไปหาเล่าอยู่ ดึงขึ้นตั้มดึงขึ้นดึงขึ้นจะได้ไปหาไปลบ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 บุ้ยเบิ่งที่ล่ะ เอ้ยเอ้ยตั้ม อุ้ย โว้ย อะญะครับอะญะนี่เขาเอื่นของแท้ๆ อะญะอะญะ ได้เลียแน่นอน
ถ้าได้ถ้าได้